อนุวัตรจัดให้วันนี้ครับพาทุกท่านไปชมพุทธคยาที่ไม่ได้อยู่ถึงประเทศอินเดียแต่อยู่ในบ้านเราทางภาคเหนือนี่เองเป็นอย่างไรไปชมความงดงามกันเลยครับ
อนุวัตรจัดให้ไม่ได้อยู่ที่พุทธคยาประเทศอินเดียนะครับแต่ผมอยู่ที่เจดีย์พุทธคยาวัดจองคำพระอารามหลวงอำเภอ งาว จ.ลำปาง เป็นพุทธคยาที่ถอดแบบมาจากประเทศอินเดียเหมือนทุกตารางนิ้วตั้งแต่ทิศที่ตั้งไปจนถึงสถาปัตยกรรม จะแตกต่างเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับคือพุทธคยาแห่งนี้สร้างสูงกว่าอินเดีย1 เมตรด้วยกันคือสูงถึง53 เมตรฐานกว้าง26 คูณ 29 เมตรเท่ากับพุทธคยาของอินเดียใช้งบผู้มีจิตศรัทธาก่อสร้างกว่า100 ล้านบาทเพื่อตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
สมัยรัชกาลที่ 9ก็เลยอยากจะถวายท่านให้หลวง
ครับ
ไปอินเดีย หลวงปู่ก็ไปเองด้วย ไปเองแล้วก็ไปดูทุกชิ้น
ไปดูเองเหรอ
ไปด้วยยังไม่ได้ดูด้วยถ่ายรูปด้วย
ถ่ายรูปด้วย
ถ่ายรูปด้วยแล้วก็ที่อาจารย์ละสและ ช่างทางไหนก็ไปอีก
หลวงปู่พร้อมคณะต้องเดินทางไปอินเดียไม่ต่ำกว่า3 ครั้งเพื่อเก็บรายละเอียดทุกตารางนิ้วถอดแบบให้เหมือนทุกจุด ตอนนี้พุทธคยาสร้างเสร็จเหลือในส่วนของการสร้างกำแพงแก้วและปรับภูมิทัศน์เท่านั้น ภารกิจของผมเสี่ยงเสียวและขาสั่นที่สุดรับต้นปีครับเพราะว่าผมจะร่วมกับทีมจิตอาสา Thailand Mountain and Rescue ปีนขึ้นไปบนยอดของพุทธคยาเพื่อล้างและก็ทำความสะอาดพุทธคยาทั้งหมดครับ คุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วกล้าปีนขึ้นไปไหมครับผมเองยังขาสั่นแล้วจิตอาสาล่ะ
ทั้งหมดเลยครับ
คือไม่คิดว่ามันจะสูงขนาดนี้หรือว่าไง
ก็ไม่คิดว่าความยิ่งใหญ่ของพระธาตุจะขนาดนี้ครับ คือตอนแรกเราดูจากรูปนะครับ แล้วมาดูของจริงต่างกันลิบลับ
ตอนนี้ขอเวลาทำใจก่อนรวบรวมสติกลับมาในวันรุ่งขึ้น ตอนเช้าทีมงานไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางสิ่งสำคัญก็คืออุปกรณ์ safety แล้วก็สอนทักษะการโรยตัวรวมทั้งการปีนเขาให้กับผมนะครับ ผมเนี่ยยอมรับเลยว่ากลัวขาสั่นแต่ถอยไม่ได้แล้วครับเมื่อทุกอย่างพร้อมลุยกันเลย ต้องค่อยๆจับก้าวทีละก้าวช้าแต่ว่ามั่นคงครับเพราะว่าทุกก้าวหมายถึงชีวิต ค่อยๆเกี่ยวอุปกรณ์ safety ยิ่งสูงขึ้นตัวผมเนี่ยเหมือนจะหงายลงไปครับขาสั่นมากยิ่งขึ้นด้วย ผ่านมาได้ครึ่งทางแล้วพี่โจโจ้เนี่ยไม่คลาดสายตาครับแม้ว่าจะมีระบบ safety ถึง3ชั้นแต่อันตรายก็ยังเกิดขึ้นได้ ด่านสุดท้ายถือว่าหินแล้วก็ยากที่สุด ผมเนี่ยบอกตัวเองว่าจะไม่มองลงไปข้างล่างใจเต้นไม่เป็นจังหวะเลยครับ และแล้วในที่สุดถึงแล้วล่ะครับยอดบนสุดของพุทธคยาสูงจากพื้นถึง53เมตรด้านบนบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและของล้ำค่า นี่แค่เริ่มต้นกับการปีนขึ้นพุทธคยาที่ใหญ่และถอดแบบได้เหมือนที่สุดในประเทศไทยนะครับ พรุ่งนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดภารกิจจิตอาสาล้างพุทธคยาโรยตัวและค่อยๆปีนลงมาจากยอดเสี่ยงกว่าวันนี้หลายเท่าทีเดียวครับโดยเฉพาะช่วงหย่อนตัวค้างแบบนี้ ขอบคุณธนาธนวงศ์ภาพมุมสูงชวันคำหอมถ่ายภาพอนุวัตรจัดให้ตามต่อกันพรุ่งนี้นะครับ
เมื่อวานอนุวัตรจัดให้พาไปชมการไต่ขึ้นพุทธคยาที่จังหวัดลำปางวันนี้ไปดูว่าการไต่ลงเพื่อทำความสะอาดพุทธคยานั้นจะหวาดเสียวกว่าอย่างไรกันบ้างครับ
เมื่อวานกว่าผมจะไต่ระดับปีนขึ้นบนพุทธคยาวัดจองคำพระอารามหลวงอำเภอ งาวจังหวัดลำปางซึ่งมีความสูงถึง53เมตรได้ขาสั่นหัวใจเต้นเกือบวายครับ ภารกิจสำคัญวันนี้ต้องร่วมกับจิตอาสา Thailand Mountain and Rescue ล้างทำความสะอาดพุทธคยา เหนื่อยแทบหมดแรงแต่ที่สุดแล้วผมก็สามารถทำได้ เห็นแบบนี้แล้วเสียวใช่ไหมล่ะครับนี่เพิ่งเริ่มต้นต่อไปจะหนักและเสียวมากกว่านี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือระบบ safety เพื่อความปลอดภัยพี่โจเนี่ยค่อยๆมัดเชือกทีละเส้นใส่ระบบ safety ให้ผมถึง3เส้นด้วยกันเพื่อให้ผมมั่นใจนะครับว่าผมเนี่ยปลอดภัยเพราะหากพลาดไปนั่นหมายถึงตาย คุณผู้ชมครับสิ่งที่ยากและเสียวที่สุดกำลังจะเริ่มต้นนั่นคือการหย่อนตัวลงไปแล้วก็โรยตัวจากความสูง53เมตรนี่แหละครับ ออกมาได้อย่างโล่งใจ ขั้นตอนต่อไปคือการสอนวิธีการปล่อยตัวและก็โรยตัว รวมทั้งการฉีดล้างทำความสะอาด ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ แต่ละก้าวยากมาก บางช่วงแทบไม่มีที่ยืน ผมเนี่ยพลาดไปหลายรอบทีเดียว
อยู่ในลักษณะนี้
มาพลิกกลับมาพี่ตะกี้กลับมานั่นแหละโอ้โห สุดยอดจริงๆ เป็นไง
ดีนะครับที่มีเชือก safety ล็อกไว้2เส้น แถมมีพี่ยักษ์ดึงเส้นเชือกด้านล่าง safe ให้อีก1เส้น เมื่อเริ่มทรงตัวได้แล้ว เอาละครับ ลงมือล้าง พี่โจเนี่ยสอนให้ผมค่อยๆ ปรับระดับความแรงของน้ำ คุณผู้ชมครับ เศษปูนเศษอิฐจำนวนมากค่อยๆ หลุดลงมาแล้ว ไม่ได้ล้างครั้งเดียวนะครับ ทิ้งไว้ให้แห้ง จากนั้นต้องล้างทำความสะอาดด้วยน้ำยาอีกรอบหนึ่ง รวมแล้วล้าง2รอบด้วยกันครับ พุทธคยาแห่งนี้ถอดแบบเหมือนอินเดียทุกตารางนิ้ว ใช้เวลาในการก่อสร้าง 2 ปี 11 เดือน 27 วัน งบประมาณ 100 ล้านบาทครับ ระหว่างที่ผมฉีดน้ำจะเห็นนะครับว่ามีรูปแบบวัฒนธรรมสถาปัตยกรรมที่หลากหลาย ที่เด่นๆเห็นจะเป็นสถาปัตยกรรมสมัยปาละศรีลังกา และยุคหลังสงครามโลกครั้งที่2ที่ชาติตะวันตกเข้ามามีบทบาท การสร้างถอดแบบละเอียดมากจริงๆครับมีเพียงความสูงเท่านั้นที่มากกว่า 1 เมตร คือสูง 53 เมตร เมื่อสร้างเสร็จแล้วเพื่อความสวยงามและความคงทน ก็ต้องล้างและก็เคลือบเพื่อความทนทาน ซึ่งภารกิจนี้ยกความดีให้กับจิตอาสาที่มาทำให้ฟรีครับ
ตั้งใจอยากถวายบุญตรงนี้ให้องค์สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยครับ
อืม
ครับ
ผมกับพี่โจ้ล้างอีกด้านหนึ่ง แต่ก่อนหน้านี้ผมครูกับพี่ยักษ์มาทำขั้นตอนสุดท้ายครับนั่นก็คือการเคลือบด้วยน้ำยาเพื่อให้คงทน เท่ากับว่าต้องปีนขึ้นปีนลงโรยตัวขึ้นโรยตัวลงแบบนี้ทำแต่ละด้านนะครับ ทั้งล้างและก็เคลือบรวมแล้ว3ครั้งด้วยกันทำให้การล้างพุทธคยาต้องทำรวบนับเดือนทีเดียวครับ พระอาทิตย์จะตกดินแล้วแต่ภารกิจนี้ยังไม่แล้วเสร็จ นับถือจิตอาสาจริงๆครับ ขอบคุณกลุ่ม Thailand Mountain and Rescue ธนาธนวงศ์ภาพมุมสูง ชวันคำหอมถ่ายภาพ อนุวัตรจัดให้ สวัสดีครับ